สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการสร้างแคนโชกุนกันนะครับ อย่างแรกเลยคือเราอย่าเพิ่งเข้าหน้าโชกุนนะครับ ให้มาอยู่หน้านี้ก่อน แล้ว กดไปที่กลุ่ม แล้วก็สร้างกลุ่ม แล้วเราก็ตั้งชื่อ อันนี้คือจะเป็นชื่อแคนเรานะครับ ตั้งผมเนี่ยแค่สร้างให้ดูเดี๋ยวผมจะตั้งชื่อมั่วๆไปก่อน เพราะว่าผมก็มีแคนของตัวเองเนาะ ตั้งว่าโชกุนสอง ที เอช แล้วกัน อักษรย่อน่าจะ กดตรวจสอบครับ ลองกดตรวจสอบดูครับเผื่อบางชื่อไม่ได้ นะอย่างเช่นอย่างเงี้ย ผมกดเมื่อกี้ผมสร้าง ที เอช สองสองสอง เมื่อกี้ก็ไม่ได้แล้ว ขีดขีดล่างหนึ่งงั้นอ่าใช้ได้ อันนี้ก็เป็นชื่อกลุ่มลิงก์ อ่าใช้ไปแล้วด้วยก็ คูณสอง วี ดับเบิลยู กัน อ่า สร้างกลุ่มกลุ่มเป็นสาธารณะ สร้าง อ่าอันนี้เราก็จะได้แชร์มาแล้วนะครับ อันนี้คือ เลือกรูปอ่ารูปโปรไฟล์แคนเรา แต่ผมไม่ได้เลือก ผมเอาไว้อย่างเงี้ยรูป question mark อันนี้ก็ ภาษาแคนก็เลือกเป็นภาษาไทย ประเทศก็เลือกเป็นประเทศไทยนะครับ อันนี้เกี่ยวข้องกับเกม แล้วก็พิมพ์ไปว่าโชกุนสองนะครับ อันนี้ต้องพิมพ์นะครับ โชกุนสอง เพราะว่าถ้าเราไม่พิมพ์โชกุนสอง มันจะไม่ขึ้นในเกมโชกุน เราก็เลือกไปโชกุนสอง จังหวัดก็ไม่ต้องก็ได้ เพราะว่าคนในแคนเราอยู่คนเดียว เราไม่ได้อยู่คนเดียว อันนี้ก็ ฟาดหัว ฟาดหัวโปรไฟล์ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ ประวัติย่อก็ประวัติ แคนคุณเพื่อคุณอยาก ทำอะไร เขียนอะไรแบบบอกเรื่องราวแคน แต่ผมไม่ อันนี้ก็สกุล ที เอส สกุลสอง ที เอส พอได้แล้วก็กดเข้าเกมนะครับ รอสักครู่นะครับ มา อย่างแรกก็กดไปที่อวตารนะครับ แล้วกดไปที่ตรง อันนี้ก็คือแคนเก่าที่ผมสร้างนะ เดี๋ยวผมต้องกดออกมันก่อน อ่านี่แคนเราที่สร้างเมื่อกี้ สกุลสอง ที เอส พอเรากดเข้าไปปุ๊บ อ่า นี่คือความสามารถแคนแต่ละแคนจะไม่เหมือนกัน ถ้าฝั่งโชกุนจะมีม้าธนู ดาบหอก ถ้าเป็นฝั่งภาคฟอร์ ก็จะมีแค่สองฝ่ายระหว่างเอมเพลเลอร์ กับโชกุน ความสามารถแต่ละแคนจะไม่เหมือนกัน เช่นเป็นม้า ถ้าเป็นม้า ม้าจะกดบันไซได้บันไซตอนวิ่ง หรือ ถ้าเป็นเกตการ์ดม้าเกตการ์ดจะเป็นม้าตัวนี้นะครับ นี่ม้าเกตการ์ดจะเป็นม้าตัวนี้ เวลาเราสร้างแคนม้าเวลาใครอยู่รอบๆมัน ทหารจะกลัวม้าตัวนี้นะครับแต่เราต้องอัพ เราต้องใช้โทเค็นอัพนะครับอย่างเช่นอย่างนี้ skill ที่ทำให้กลัวน่าจะเป็น skill นี้ครับไม่น่าจะเป็นแหละ skill นี้เลย นี่ แล้วก็นี่ครับ skill บันไซ ม้าจะกดบันไซได้ แล้วเวลาอยู่ใกล้ ม้าก็จะกลัวเฉพาะม้าตัวนี้นะ ไม่ไม่รวมม้าตัวอื่น ถ้าเป็นม้าธรรมดาล่ะ ถ้าเป็นม้าธรรมดาก็จะเป็นม้าดาบ ถ้าเป็นม้าดาบก็ กดบันไซได้แล้วก็จะได้ skill นี้มาหนึ่ง ถ้าเป็นม้าหอก ถ้าเป็นม้าหอกก็จะ กดบันไซกับนี่เหมือนม้าดาบ แต่ถ้าเป็นม้าธนู อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ผมคิดว่า ถ้าไปได้ skill นี้มา skill เกาะ ก็จะเป็น skill ยิงธนูไกล กลายเป็น ม้าธนูยิง ระยะแรงทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า จากเดิมๆหนึ่งร้อยห้าสิบเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ยอย่างนี้ครับมันเวลเก้าแล้วผมเนี่ยปลดล็อกละบันไซ แบบนี้ ส่วนถ้าเป็นธนู แคนธนูความสามารถ ก็คือเหมือนธนูฮาโตริเลย วางไว้นอกกรอบได้ถ้าใครเคยเล่นฮาโตริก็จะรู้ว่ามันวางไว้นอกกรอบเนี่ย ถ้าเป็นแคนนี้นะครับ ส่วน แคนดาบความสามารถแคนดาบก็คือ คล้ายๆแคนมาครับ อัพบันไซ ครับปุ๊บแบบสมมติ แบบ ยังไงอ่ะมาต้องการแบบ เนี่ย skill เนี่ย บันไซเนี่ย มันบอกว่าเวลเก้าใช่ไหม พอเราอยู่แคนดาบปุ๊บ เราต้องรอเวลเก้า เวลสี่ก็เวลสี่เวลห้าก็ทับได้แล้ว เหมือนแบบปลดได้แล้ว กลายเป็นคาตานะชาวบ้านตัวนี้แหละ มีบันไซ แล้วก็มี skill ที่ คล้ายๆเกตการ์ดก็คือเวลาใครอยู่รอบๆมัน ก็จะกลัว มันก็มีนี่อีกหนึ่ง skill บันไซ skill cooldown น่าจะ ถ้าไม่ห้านาทีก็สามสิบนาทีนะครับ skill บันไซ ต่อไป ก็จะเป็นหอก ความสามารถของแคนหอกก็คือ คล้ายๆเกตการ์ดเหมือนกัน คือมาร์เก็ตการ์ดนะครับตัวเนี้ย มันจะมี skill เวลาใครอยู่รอบมันอ่ะ มันจะหายเหนื่อย ช่วงระยะหนึ่งก็คือสมมติเวลาคุณเท้าแดงเงี้ยคุณวิ่งมาคุณเท้าแดงคุณวิ่งมาคุณคุณเท้าเหลืองเงี้ยคุณกดไปอ่ะ มาคุณจะกลับมาเป็นแบบปกติเลย กลับมาปกติก็เหมือนแบบหอกอย่างเงี้ยคุณเอาหอกไปวิ่งชาร์จม้าวิ่งไล่วิ่งไล่หมามาใช่ไหมอ่าแล้วแบบเท้ามันแดงเท้ามันเหลืองเงี้ยมันเหนื่อยเงี้ยคุณก็ กด skill ไปมันก็หายหายเหนื่อย ส่วนถ้าเป็นภาคฟอร์ล่ะครับภาคฟอร์นี่ผมไม่แน่ใจนะผม ไม่แน่ใจมากๆเลยเพราะว่าผมไม่ได้สายปืน ถ้าเป็นภาคฟอร์ผมคิดว่า ต้องเปลี่ยน ถ้าเป็นภาคฟอร์ผมคิดว่า อืมผมคิดว่ามันไม่ส่งผลอะไรนะถ้าเป็นภาคฟอร์ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะภาคฟอร์มันจะมีแบ่งเป็นสองภาคระหว่าง ภาคฟอร์กับภาคโชกุน แค่นี้ก็คือ สร้างแล้วสร้างเลยนะครับเปลี่ยนไปได้ สร้างแล้วสร้างเลย เช่นแคนเนี่ย โชกุน โชกุนสอง มันจะมีบอกอยู่นะครับ ว่าแคนอะไรเป็นแคนอะไรเช่นแคนเนี้ย โชกุนสองไทย กดเข้าไป ก็จะเป็นแคนม้ากับ Emperor ไม่ใช่ แล้วระหว่างสองแคนเนี้ยผมลืมแล้วว่าอะไรเป็นแคนดาบ มันจะมีบอกอยู่ ปะมันจะมีบอกอยู่ แต่ละแคนมันจะไม่เหมือน พอคุณกดเข้าไปปุ๊บอย่างเช่น จะเล่นแคนดาบกับ Emperor ใช่ไหมกดเข้าไปปุ๊บ อ่า ไปสิ อันนี้ก็เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พอเข้าไปปุ๊บ คุณก็ต้องเหมือนแบบรอคนเข้าแคนมาสักหนึ่งคนหรือสองคน แล้วมันจะขึ้นปรากฏตรงนี้ครับ ว่าสมาชิกแคนคุณมีกี่คน คุณสามารถให้ยศพวกเขาได้ แต่ไม่ใช่ทางในเกม จะเป็นทาง Steam นะครับ กลุ่มที่คุณสร้างตอนแรก คุณสามารถให้ยศเขาได้ ให้ยศรองแคนเป็นผู้ดูแลหรืออะไรต่างๆ ก็แล้วแต่คุณครับ ผมไม่มีอะไรที่ต้องอธิบายแล้วนะผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ